พี่น้องเลิกทะเลาะกันทันที แค่พ่อแม่ทำสิ่งนี้สิ่งเดียว มีคำกล่าวที่ว่าพี่น้องคือของขวัญที่พ่อแม่ฝากไว้ให้ แล้วในคลิปนี้ครูไอวี่จะมาบอกว่า แล้วคุณจะเลี้ยงพวกเขายังไง ให้เขาเติบโตมาเป็นดั่งของขวัญซึ่งกันและกัน สวัสดีค่ะ ครูไอวี่นะคะ ครูเป็นเจ้าของหนังสือสอนลูก 5 เล่ม ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ให้ความไว้วางใจแล้วมากกว่า 30,000 ครอบครัว ครูเป็นแม่ของลูก 3 คน ข้อแรกเลยค่ะ สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดนะ คือการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบไม่เคยให้ผลดีกับใคร หยุดพูดค่ะว่า ดูพี่เขาสิ พี่เขาทำแบบนี้ได้ ดูน้องสิ น้องเรียบร้อย ไม่เห็นทำมนเหมือนหนูเลย ดูสิ พี่เรียนเก่ง พี่ได้รางวัลมากมาย ทำไมไม่เอาอย่างพี่บ้าง ทำไมไม่เอาอย่างน้องบ้าง หยุดพูดคำพูดเหล่านี้เด็ดขาด คำเปรียบเทียบไม่เคยมีประโยชน์ ข้อ 2 หยุดบอกให้พี่เสียสละให้น้อง ห้ามบังคับให้พี่แบ่งของให้น้อง เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องสิ เลิกเถอะค่ะ ยิ่งคุณทำแบบนั้น คุณจะยิ่งสะสมความเกลียดน้องไว้กับพี่ ครูพูดไม่ผิดนะคะ และมันก็ไม่ใช่ภาระของพี่ที่จะต้องดูแลน้องไปตลอดชีวิต คุณเคยเห็นไหมคะ หลายๆครอบครัวที่มีพี่น้องหลายคน พ่อแม่สั่งไว้ว่าพี่คนโตต้องดูแลน้องทุกคน เอาแล้วทำไมน้องมันไม่พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นมาบ้างล่ะ ทำไมต้องให้พี่ดูแลตลอดล่ะ มันไม่ใช่ ยิ่งคุณทำอย่างนั้น คุณกำลังปิดกั้นโอกาสที่น้องจะได้ลุกขึ้นมาเจริญก้าวหน้าและเติบโตในชีวิต และถ้าคุณอยากลงลึกนะคะ ในการเลี้ยงพี่น้อง ครูไอวี่ยังมีข้อมูลอีกมากเลยค่ะ ที่จะช่วยให้คุณเลี้ยงพี่น้อง ให้เขาเติบโตมาเป็นดั่งของขวัญซึ่งกันและกัน ครูไอวี่แนะนำ Audio Course สอนพี่น้องให้รักกัน ไม่ทะเลาะกัน ไม่ตีกันบ่อยๆ ให้พ่อแม่ปวดใจ ในคอร์สนี้มีเคล็ดลับแบบลงลึกทุกๆรายละเอียดว่าคุณควรใช้เทคนิคไหน ถ้าลูกทะเลาะกันควรพูดยังไง ต้องแก้ไขแบบไหน พูดยังไงให้ส่งเสริมความเก่งแบบเฉพาะบุคคล โดยไม่ต้องเปรียบเทียบ เนื้อหาในคอร์สนี้เหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับพ่อแม่ที่กำลังดูแลลูกหลายคน และกำลังมีความท้าทายว่า เอ๊ะ ทำไมลูกฉันตีกันทุกวัน ทะเลาะกัน น้อยใจกันบ่อยๆ เอ๊ะ มันมีอะไรที่ฉันยังไม่รู้ไหม นี่แหละค่ะ คอร์สนี้คือคำตอบที่ใช่ของคุณค่ะ ครูมีราคาพิเศษให้สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ที่ 1,999 บาท เท่านั้นค่ะ จากราคาปกติที่ 5,900 บาท สนใจสมัครเรียนแคปหน้าจอนี้ แล้วทักมาได้ที่ Line @ครูไอวี่ แล้วไปพบกันในคอร์สนะคะ สอนพี่น้องให้เป็นเพื่อนรักกัน ครูไอวี่ สวัสดีค่ะ